ใครที่ยังตามหอพักมหาภัยหอพักย่านรังสิตนะครับ วันนี้ผมมีความคืบหน้ามารายงานนะครับ ตามเนื้อข่าวนี้เลยนะครับ ก็คือทตนะครับ ออกหนังสือสั่งห้ามนะครับ ใช้อาคารนะครับ เพราะว่าต่อเติมผิดกฎหมายนะครับ ไม่ได้รับอนุญาตนะฮะจากกรณีหอพักย่านมหาลัยรังสิตนะครับ ที่มีผู้เสียหายออกมาแฉพฤติกรรมนะครับของเจ้าของหอ นะฮะซึ่งมีพฤติกรรมหลอกเซ็นสัญญาเช่าหอระยะยาวครับ โดย ออกก่อนโดยมีพฤติกรรมกักขังยึดของและมีผู้เสียหายจำนวนมากนะฮะตามที่เสนอข่าวนะฮะวันนี้นะฮะ ได้มีการทำหนังสือ ให้ทางเจ้าของหอนะครับเซ็นรับทราบ ห้ามใช้อาคารหลังตรวจพบการต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งทางเจ้าของหอได้เซ็นรับทราบ แต่ไม่ให้เจ้าหน้าที่บันทึกภาพ แต่อย่างใดนะฮะส่วนคดีอื่นๆนั้นครับ เจ้าของหอใช้เวลาช่วงดึกๆนะ เข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวตามกันต่อครับว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไงเพราะว่าอันนี้มันเพิ่งเป็นขบวนการเริ่มต้นนะครับเพิ่งรับทราบข้อกล่าวหา ก็เดี๋ยวต้องไป ยื่นฟ้องศาลนะฮะแล้วก็ไปสืบนะครับ ว่าเรื่องจะจบไงเดี๋ยวผมจะมารายงานเรื่อยๆนะครับถ้าใครอยากทราบกดติดตามผมไว้นะครับ